สวัสดีครับพวกผม Nut โฟร์ car นะครับ วันนี้เราพามารีวิว Nissan Note นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีเนี่ยจะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีส้มนะครับ อี บี บี นะครับผม ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราพามาดูชุดแต่งรอบคันกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เป็น Nissan Note V นะครับ อ่าครับผม ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับ แต่จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้เลยนะฮะ สีส้มนะครับ ชุดแต่งจากโรงงานก็จะเป็นล้อนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผม เป็นล้อสีดำเงานะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยฮะ จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับผม ให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตเนี่ย อันนี้เราเป็นตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นงานของ เอ ที อาร์ นะครับ เราก็จะเอาเป็นตัวสีส้มตัดด้วยสีดำเหมือนกันนะครับผม ลงตัวมากๆเลยนะครับ สเกิร์ตตัวนี้ แล้วก็มาด้านข้างนะครับ เราก็จะเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ นี่นะครับผม อ่า มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราติดสปอยเลอร์หลังเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า Note รุ่น V เนี่ยจะไม่มีสปอยเลอร์นะครับ แต่ว่ามันจะดูโล้นๆนะครับ ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมให้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ตัวใหม่นะครับ จะมีเว้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวกลางนี่ครับ จะมีเว้าแบบนี้ด้วยนะครับผม อ่า ข้างบนนี่เราติดครีบฉลามนะครับ เพิ่มเติมให้นะครับ อ่า ครับผม มาดูในด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราเป็นทรงท่อคู่นะครับ ก็คือข้างละคู่เลยนะครับผม แล้วก็มีตัวไฟตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เวลาลูกค้าจอดรถข้างทางตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ว้าว นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ ติดเป็นฟิล์ม วีคูให้เลยนะครับผม อ่า สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น V มีกล้องรอบคันนะครับผม แต่มาดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังนี่มีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายรถของเรานะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะนี่ดูนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ ถ้าพับเบาะแล้วก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับเรามีถาดท้ายนะครับแถมให้นี่ตัวนี้นะฮะแถมให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถ พับแยกซ้ายขวาได้นะครับรุ่น V นะครับรุ่น V เนี่ยจะพับเป็นหกสิบ สี่สิบนะครับข้างนี้จะเป็นหกสิบนะครับข้างนี้จะเป็นสี่สิบนะครับผมสำหรับเวลามีคนนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ยังพับได้อยู่นะครับไว้ของอะไรเงี้ยครับได้นะครับ ครับ ผมพาไปดูด้านในนะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโน้ตเนี่ยจะค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะฮะเพราะปกติเนี่ยประตูนะครับ ประตูส่วนใหญ่นะครับอ่าจะเปิดได้ประมาณนี้นะฮะข้างหลัง แต่ว่า Nissan Note ของเรานะครับเปิดได้แบบนี้เลย เปิดได้ตรงเลยอะครับนี่ให้ดูด้านข้างนะครับเวลาลูกค้าเดินตรงเนี่ยคือแทบจะเดินตรงเข้ารถได้เลยแบบนี้เลยนะฮะ ว้าว แล้วก็เบาะนี่นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ได้เก็บของด้านหลังอะไรนะครับเราก็ปรับเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับด้านหลังก็นั่งได้นะครับ โอ้สะดวกสบายมากนะครับเพราะว่า เวลาขึ้นไปนั่งเนี่ยครับ รู้สึกเลยนะครับว่า นี่ครับ หัวเข่าห่างจากเบาะเยอะมากนะครับแล้วก็ศีรษะเนี่ยห่างเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยอ่าเป็นเป็นหน้าจอทัชสกรีนให้นะครับแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทนะครับ กดปุ่มสตาร์ทให้นะครับ อ่านี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภายในรถนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เกียร์จะเป็น CVT นะครับ อ่านี่ครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับอ่าเลื่อนเสียง หรือว่ากดรับสายโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับซื้อรถกับทางเรานะครับมีแถม นี่เลยกล้องบันทึกหน้ารถนะครับตัวนี้ให้เลยนะครับ ฟรีนะครับผมยังไม่พอนะครับ เรามีแถมตัว อ่าผมเอาให้ดูนะฮะ มีแก้วน้ำให้ด้วยนี่นะฮะ มีแก้วน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ พกพาในรถนะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาเดินดูรอบรถกันนะครับ ผมว่า Nissan Note ตัวนี้นะครับหล่อเลยนะครับเพราะว่ารถมาจากโรงงานเนี่ยก็หล่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีล้อแม็กนะครับล้ออลลอยสีดำนะครับแล้วก็กระจก ที่ตัดกับสีตัวรถนะครับเป็นสีดำเงานะครับมาให้ผมมองว่าดูแบบว่าว่าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับเราติดสเกิร์ตรอบคันให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ Nissan Note นะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่า จะให้ทางผมนะครับมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ